คือตัวผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเนี่ยค่ะ บางคนอาจจะชอบที่ว่ามันรู้สึกว่าพอล้างไปแล้วเนี่ยไม่เหลือความชุ่มชื้นเลย มันเหมือนแบบมันรู้สึกว่ามันฝืดๆดีอะไรเงี้ยประมาณแบบว่าครึ่งชั่วโมงก็ยังฝืดอยู่ อันเนี้ยไม่ดีคือพอครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ยผิวหน้ามันควรจะกลับชื้นแล้ว แต่ว่าผิวยังยังรู้สึกแห้งอยู่อะไรพวกนี้แสดงว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ใช้อยู่เนี่ยมันทำให้น้ำหล่อเลี้ยงผิวเราเนี่ยมันถูกกำจัดออกไปมากเกิน แต่ว่าถ้าเราผิวมันก็อาจจะไม่เป็นไรคือว่าอ่ะมันกลับครึ่งชั่วโมงแต่บอกเลยว่าถ้าอายุสามสิบไปแล้วไม่น่าจะเป็นได้ คือว่าพอน้ำหล่อเลี้ยงไปริ้วรอยมันจะตามมาริ้วรอยที่มาก่อนเลยก็คือจะเป็นริ้วรอยชนิดที่มันเป็นรอยตื้นความแห้งกร้านตัวเนี้ยแต่ว่า Express Cleanser เนี่ยคือเขาจะไม่ใช่การแบบว่ามันเป็นคือตัว micellar micellar เนี่ยมันจะเป็นการทำความแบบว่าเอาสกปรกที่มันแบบว่าอยู่ข้างนอกหลุดออกแล้วรูขุมขนเราอย่างเงี้ยคือมันก็สามารถ micellar มันก็คือเข้าไปหมายความเอาพวกเครื่องสำอางออกได้ โดยที่ความชุ่มชื้นของผิวเราจะไม่มันไม่ได้ถูกกำจัดออกไปได้เยอะเหมือนกับใช้ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะเป็นเจลหรือโฟมล้างหน้าชนิดสบู่หรือว่าพวกที่เป็นด่างรุนแรงเงี้ยซึ่งจะทำให้เรารู้สึกเอี๊ยดๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ Express Cleanser จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นสมมติว่าล้างหน้าไปแล้วเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงอะความก็ต้องกลับชื้นต้องเหมือนเดิมแล้วหรือว่าเราแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าแบบเออเอี๊ยดอะไร